นี่ สีก็จะระยิบระยับวิบวับประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เปิดปิดได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับ นี่เลย นี่ข้อดีของกระจกฟอร์ดนะครับ เวลารถมาเฉี่ยวชนเนี่ยไม่หักเลยนะครับผมเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ จุดเด่นของกระจังหน้ารุ่นพวกนี้นะครับ ก็คือจะมีรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้สามารถระบายความร้อนได้ดี สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับคันที่อยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ดูเผินๆนึกว่า RAPTOR นะครับ เพราะว่า เขาแต่งชุดแต่งแบบ RAPTOR เลย คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 974,000 บาทนะครับ คันนี้จะให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นะครับ และสีนี่เลยครับ สีพิเศษเป็น wrap เพิ่มมานะครับผม จะมองเป็นเหมือนสีเทา สีฟ้า สีม่วงครับ แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับว่าสีอะไร คันนี้ก็ได้ทำการแต่งเปลี่ยนเป็นชุดแต่งแบบ RAPTOR เลยนะครับ ก็เป็น FORD แล้วก็มีไฟ LED สีส้มมาให้ 3 จุดนะครับผม จุดเด่นของกระจังหน้ารุ่นพวกนี้นะครับ ก็คือจะมีรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้สามารถระบายความร้อนได้ดี ส่วนกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นครอบแบบชุดแต่ง RAPTOR เลยนะครับ เราจะสังเกตว่าเหมือนทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านข้างเลยนะครับผม ส่วนพวกเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายคลิปพูดไปแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อแบบ RAPTOR เลย มาพร้อมกับกันชนหน้าอย่างที่บอกข้างต้น โอเคครับ คันนี้จะเป็นเปลี่ยนล้อเป็นขอบ 20 นะครับผมขนาดยางจะอยู่ที่ 275/55 นะครับ R20 จะสังเกตว่าตัวรถจะดูมีมิติสูงขึ้นมากครับ เพราะว่าได้ทำการยกตัวรถขึ้น 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนปีกนกเป็นของโย่งนะครับ สีแดงนี่เลยครับ ข้อดีของการเปลี่ยนปีกนกก็คือลดอาการกินของหน้ายางนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม ส่วนกระจกนะครับจะเป็นสีเทากาไฟนะครับผมนี่เลย นี่ข้อดีของกระจกฟอร์ดนะครับ เวลารถมาเฉี่ยวชนเนี่ยไม่หักเลยนะครับผมเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ นี่ บันไดข้าง เป็นของ HAMER นะครับ จุดเด่นเลยนะครับ นี่ บันไดข้างเป็นของ HAMER นะครับ เป็นไฟเรียกว่า RGB ได้ไหมเพราะว่ามันเหมือนไฟในพวก gaming อะครับ ไฟ ในคอมอะครับ สวยๆอย่างนี้เลย เป็นบันไดไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ สีก็จะระยิบระยับวิบวับประมาณนี้เลยนะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านหลังกันเนี่ยด้านหลังเป็น roll bar แบบ Wildtrak เลยนะครับผม อันนี้ติดเพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีมาจากตัวรถเดิมนะครับ หรือใครจะไปติดของ HAMER หรือ Outlander อะไรก็ติดได้นะครับ แต่นี้ลูกค้า Request มาเป็นของ Wildtrak นะครับ ด้านข้างบันไดก็จะมี ที่เหยียบไว้สำหรับขึ้นไปหยิบของได้นะครับผม ลืมบอกไปตัวสปอร์ตนี่โช้คหลังจะเป็นแบบ monotube นะครับผมแล้วก็วางตัวโช้คอยู่นอกแชสซีนะครับ ถ้าใครไม่เห็นภาพก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ แชสซีจะประมาณนี้นะครับถ้านกโช้คที่วางไขว้นอกแชสซีก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราขับรถแรงๆเลี้ยวโค้งอะไรเงี้ย ฐานจะมั่นคงกว่าแน่นอนครับผม มาดูที่ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายจะเป็นฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ ไอ้ผ่อนแรงมันคือยังไงก็คือเนี่ยครับ มันจะเบามาก จะมีตัวผ่อนแรงอยู่ด้านในนะครับตรงนี้ แล้วก็ roller shutter นะครับก็ติดมาให้นะครับผมมันคืออะไรมันคือไอ้ ที่เลื่อนๆอย่างเงี้ยครับ เปิดปิดได้นะครับผมด้วยปุ่มเดียว นี่นะครับเปิดปิดได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ โอเคประมาณนี้ครับอันนี้เป็นการแต่งแบบ เรียบๆหรูดูแพงนะครับเดี๋ยวมาดูที่ภายในกันบ้างครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำด้ายสีเทาสีขาวแล้วแต่คนจะมองนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ multifunction สามารถ control ได้ที่พวงมาลัยได้เลยแล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็นี่ครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม มานี้เดี๋ยวพาดูด้านหลังนิดหน่อย ด้านหลังก็จะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผม คนที่นั่งด้านหลังนี้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับผม คือเย็นสบายแน่นอนแอร์ฟอร์ดขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องความเย็น คร่าวๆนะครับประมาณนี้ หากใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็เพจไว้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ YouTube ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ